ผักเยอะขนาดนี้หมู่บ้านนี้ทำโครงการอะไรเหรอคะ
ครับผมหมู่บ้านนี้ก็ดำเนินโครงการนะครับผมตามพระราชดำริของกรมสมเด็จพระเทพนะครับคือ หมู่บ้านนี้มีรักปลูกผักกินเองนะครับผม
ในอุดมคติของ
ก็โครงการนี้พี่คิดว่าเป็นอย่างไรบ้างคะ
องค์กรในคติอุดมคติของผมนะครับผมคือการอยู่ร่วมกันของสังคมในชุมชนนะครับผมอ่าส่วนมากสังคมที่อยู่รวมกันเป็นกลุ่มครับผม ก็จะมีการจับกลุ่มแล้วก็เกิดเป็นวิสาหกิจชุมชนนะครับผมแล้วก็เกิดผลผลิตมานะครับผมส่วนมากเนี่ยชุมชนที่เป็นวิสาหกิจแล้วจะมีกองทุนข้าวของเป็นเมล็ดพันธุ์ข้าวของชุมชนเองนะครับผม
ก็โครงการนี้ทำอะไรบ้างคะ
อ่าโครงการนี้คือเราจะนำร่องให้ชาวบ้านเนี่ยครับผมอ่าหันมาปลูกผักไว้รับประทานเองนะครับตามทุกครัวเรือนนะครับผม
แล้วก็ทำที่ไหนบ้างคะโครงการนี้
อ่าส่วนมากจะทำที่ แต่ละพื้นที่นี่คือต่างกันครับเพราะว่าครัวเรือนเนี่ยแต่ละครัวเรือนมีพื้นที่จำกัดครับผมเนี่ยอย่างแปลงของพี่เนี่ยก็จะสาธิตการปลูกผักที่พื้นที่จำกัดครับผมมันจะมีหลายรูปแบบเนี่ยปลูกผักจากในดินแล้วก็ปลูกผักในน้ำครับผม
ค่ะแล้วก็โครงการนี้ ไปทำกิจกรรมอ่านอกเวลาอะไรบ้างคะ
อ่ากิจกรรมนอกเวลาก็คือส่วนมากจะใช้เวลาว่างหลังจากทำนาครับผมช่วยมาหันมาปลูกผักกันครับมีการอบรมแล้วก็สาธิตการปลูกผักในรูปแบบต่างๆครับผมให้ชาวบ้านได้นำไป ใช้ในชีวิตประจำวันได้ครับผม
ค่ะแล้วก็โครงการนี้มี อ่าหน่วยงานไหนบ้างคะที่สนับสนุนเข้ามา
อ่าตอนนี้จะมีสำนักงานพัฒนาชุมชนของอำเภอน้ำวิชัยครับผมมาสนับสนุนเรื่องงบประมาณแล้วก็นำความรู้มาถ่ายทอดให้ชาวบ้านได้ ได้เรียนรู้ครับผม
ค่ะแล้วก็ผลประโยชน์ที่ได้ทำกิจกรรมนี้มีอะไรบ้างคะ
มีนะครับมีชาวบ้านก็จะได้ผักที่ปลอดสารพิษไว้รับประทานนะครับผมก็ช่วยลดต้นทุนในการค่าครองชีพครับผม
ค่ะ แล้วก็อ่ากระตุ้นเศรษฐกิจในด้านใดมากที่สุดคะ
อ่าก็มีค่าลดค่าใช้จ่ายนะครับผมผักที่เราเหลือจากกินเราก็จะนำไปขายนะครับผมตามตลาดนัดแล้วก็ขายออนไลน์นะครับผมครับผม
การนี้ ค่ะอ่าสนับสนุนในด้านใดมากที่สุดคะ
อ่าเราจะสนับสนุนเป็นต้นทุนการผลิตนะครับผมจะอ่าชุมชนเราจะมีเบี้ยผักแล้วก็เมล็ดพันธุ์ผักให้ชาวบ้านครับนำไปปลูกนะครับผม
โอ้สวยมากเลย
อยากรู้ใช่ไหมคะว่าผักสวยขนาดนี้เราใช้อะไร
อยากรู้ค่ะ
นี่ค่ะ เราใช้ปุ๋ย เอ บี นะคะ ตัวนี้คือปุ๋ย A ค่ะ ส่วนตัวนี้คือปุ๋ย B นะคะ ถ้าเราใช้รวมกันเราก็จะได้ผักที่สวยแบบนี้เลยค่ะ
สร้างกระบวนการของการพัฒนาพึ่งตนเองในด้านใดมากที่สุดคะ
อ่าเราจะพึ่งพาตนเองให้สามารถอยู่ด้วยตนเองได้ครับผมเพราะว่าบางปีเนี่ยเราหมู่บ้านเราจะน้ำท่วมนะครับผมก็จะนำเทคโนโลยีใหม่ๆแล้วการปลูกผักที่ยกระดับที่สูงขึ้นมานะครับผม เราทำสามารถให้อยู่รอดในในช่วงที่เกิดภัยพิบัติได้ครับผม
ค่ะ ค่ะ
ครับผมนะครับ
ยังว่างอ่ะ
แกก็เล่นกับผักอันนี้ก็ได้แบบคุยแบบกันเอง แต่มันก็จะได้ยินเสียงนิดนึง
บ้านนี้ ค่ะ ค่ะ ตรงนี้ก็เป็นโครงการบ้านนี้มีรักปลูกผักกินเองนะคะ ของชุมชนบ้านกอก
นี่นะคะเราจะพามาชม ผักปลอดสารพิษของหมู่ห้าบ้านมะกอก <laughs> อ่า
ค่ะ ตรงนี้ก็เป็นคลังชุมคลังอาหารคลังอาหารชุมชนของชุมชนบ้านมะกอกนะคะ มีผักเยอะมากเลย เชิญดูได้เลยค่ะ เขาให้ดูผักแล้วปลูกมาก ค่ะ ตรงนี้ก็เป็นคลังอาหารของชุมชนบ้านเกาะนะคะ โดยมีการปลูกผักที่ขึ้นชื่อของที่เป็นโครงการของ ไอติม
ตรงนี้นะคะก็จะเป็นโครงการปลูกผักจากวัสดุเหลือใช้เพื่อลดปัญหาขยะในชุมชนนั่นเองค่ะ
โดยโครงการนี้มีชื่อว่า บ้านนี้มีรักปลูกผักกินเองค่ะ ผักสวนครัวไฮโดรโปนิกนะคะ ถ้าเราปลูกอย่างนี้เราก็จะได้ผักแบบนี้เลยค่ะ สวยมาก น่ากินมาก โจ๊ก
เราก็จะปิดกล้องกันแล้วนะครับ
ทุกคนมาลงกัน พวกเรานำเสนอจบแล้ว ปิดโอปปิดโอปปิด
ผู้สาวเอ้ยลัดป่าฝ่าดงพงไพ